กราบสวัสดีครับพี่ๆวิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้อยู่กับผมเคกระดานบอลเหมือนเช่นเคยนะครับ ตามสโลแกนเลยครับ คู่เดียวก็เสียวได้จัดมาให้แบบเน้นๆนะครับ คัดมาแบบตั้งใจสุดๆนะครับ วันนี้ขอพาพี่ๆทุกท่านไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ มีเตะกันสองคู่นะครับ แต่คู่ที่ผมหยิบยกมาให้พี่ๆนั้น เป็นคู่ที่เตะกันสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอล จัดมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มแล้วมั่นใจมากนะครับ วันนี้ผมถึงหยิบคู่นี้มาให้พี่ๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ อยากได้นะครับ ตัว วี ไอ พี นะครับ อยากทราบแนวทางตัวอื่นๆนะครับนะโครงการชุดโครงการสอง โครงการสามนะครับ โครงการสี่ทุกอย่างนะครับ เรามีวางไว้ให้ในกลุ่มทั้งหมดนะครับ มีพี่ๆกูรูอีก สองสาม ท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็รันบอลสดกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถนะครับแอดเข้ามาที่ ไลน์ แอดนะครับ มี แอดไซน์ด้วยนะครับ แอดไซน์ มิสเตอร์ เค เซเว่น เอาละครับ เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดูรายละเอียดของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับ คู่นี้นะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนนะครับ น่าจะการันตีการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของฤดูกาลหน้าแล้วล่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อันดับที่สามนะครับ เวลาเตะเป็นทีมเหย้านะครับลงเป็นทีมเหย้ามาทั้งหมด สิบหก นัดนะครับ ชนะไป สิบ นะครับ เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สามสิบสอง ประตู เสียไปเพียง สิบเอ็ด ประตูเท่านั้นนะครับ ประตูได้ลบเสียเนี่ยบวกอยู่ถึง ยี่สิบเอ็ด ลูกเลยทีเดียวนะครับ เก็บได้ สามสิบห้า แต้มจากการเตะในบ้านนะครับ win rate ของนิวคาสเซิลเวลาเตะในบ้านเนี่ย win rate อยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ อาร์เซนอล เจ้าปืนใหญ่นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนกำลังไล่ล่าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับ อาร์เซนอลทีมนี้นะครับ เวลาเตะเป็นทีมเยือนนะครับ ลงสนามมาแล้ว สิบเจ็ด นัดนะครับ ชนะไป สิบเอ็ด นะครับ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม ยิงได้ สามสิบสาม ประตู เสีย สิบเจ็ด ประตู ประตูได้ลบเสียก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ บวกมา เท่าไหร่เนี่ย สิบหก ลูกนะครับ ได้สาม เก็บได้ สามสิบหก แต้มจากการมาเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ win rate ของอาร์เซนอลอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาละครับ เราเข้าไปดูเรทราคาต่างประเทศนะครับ วันนี้สื่อต่างประเทศยกให้เรทราคาของคู่นี้นะครับ นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนะครับ เรทราคาออกมาที่เสมอไหนเสมอกันนะครับ เสมอเสมอเลยเลือกเชียร์เอาเลยว่าจะเชียร์เจ้าบ้านนะครับ ที่อยู่อันดับที่สามของตารางคะแนน หรือว่าจะเชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ฟอร์มกำลังดีนะครับ กลับมาดีอีกครั้งนะครับ อันดับสองของตารางคะแนน ตอนนี้ก็เรทราคาก็เปิดออกมาที่เสมอเสมอเลย ส่วนอัตราสูงต่ำนะครับ กำแพงความสูงอยู่ที่ ส องจุดเจ็ดห้า นะครับ คู่นี้ก็ถือว่ากำลังดีนะครับกำลังดีสำหรับทั้งราคาและเรทกำแพงความสูงนะครับ เอาละครับเราเข้าไปดู head to head ของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเคยเจอกันมาทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบห้า นัดนะครับ เป็นนิวคาสเซิลเจ้าบ้านชนะได้เพียง สาม นัดนะครับ เสมอกันไป สาม นัด แล้วเป็นอาร์เซนอลที่ชนะได้ถึง สิบเก้า นัดนะครับ สถิติคมคมมากๆนะครับ คมกันมิดเลยนะครับ ถ้าดูจาก head to head นะครับ สถิติเก่าย้อนหลังนะครับ แต่นัดล่าสุดนะครับ กลายเป็น นิวคาสเซิลที่บุกไปยันเสมออาร์เซนอลได้ที่บ้านอาร์เซนอลเลยเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับ เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมเนี่ยต้องบอกว่านิวคาสเซิลนี่สวยหรูเลยนะครับ ห้า นัดหลังสุดนี่ชนะได้ถึง สี่ นัดนะครับ แพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านอัดเซาท์แฮมป์ตันไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นบุกไปอัดเอเวอร์ตันคาลัง สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ โอ้โห ก่อนหน้านั้นอัดสเปอร์ไปแบบเละเทะ หกหนึ่ง นะครับ ยิงเยอะทุกนัดนะครับสำหรับนิวคาสเซิลทีมนี้ ส่วนทีมเยือนเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ หนักไปทางเสมอนะครับ แต่นัดล่าสุดเนี่ยกลับมาฟอร์มดีอีกครั้งนะครับ เปิดบ้านไล่อัดเชลซีไป สาม ประตูต่อหนึ่ง เอาละครับเราไปดูคาดการณ์นะครับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้ง สอง ทีมกันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลของโค้ชเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ใช้กองหน้า สาม ตัวนะครับ กองหน้าริมเส้นเป็นจาคอบเมอร์ฟี่นะครับ ยืนคู่กับแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ ส่วนหน้าเป้าน่าจะเป็นหน้าเป้าตัวเก่งนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ส่วนแผงมิดฟิลด์อัดกันลงมา สาม ตัวนะครับวิลล็อกนะครับบูโน่กิมาไลนะครับ แล้วก็โจลิงตันนะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยน่าจะเป็นสเวนบอตแมนนะครับ ยืนคู่กับฟาเบียนชานะครับ ส่วนผู้รักษาประตูก็นิกโป๊ปนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลวันนี้มิเกลอาร์เตต้าก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันนะครับ หน้า สาม ตัวน่าจะเป็น กาเบรียลเคซุสนะครับบุกโยซาก้านะครับ แล้วก็มีริมเส้นตัวเป็นเลโดทอสซานะครับ ส่วนแผงมิดฟิลด์สามตัวนะครับ จับใส่จอร์จินโยเทนิชาก้า แล้วก็มาตินโอเดนการ์ดนะครับ คอยทำเกมแดนกลางนะครับ ผู้รักษาประตูก็อารอนลัมสเดลนะครับ ประมาณนี้คาดการณ์สิบเอ็ดตัวผู้เล่น เราเข้าไปดู ตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บค้างอยู่ของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลมีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บค้างอยู่ สี่ คนด้วยกันนะครับ ชอนลองสตาฟนะครับ จาเมลลา ลาซาเลสนะครับ เอมิลคราฟนะครับอลันแซงแม็กซิมแมงนะครับ ส่วนทางฝั่งเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลวันนี้ มีผู้เล่นที่ได้รับการบาดเจ็บค้างอยู่ สาม คนนะครับ วิลเลียมซาลิบานะครับตาคาฮิโร่โทมิยสึนะครับ โมฮัมเหม็ดเอลนีนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บของทั้งคู่ เอาละครับ เราไปสรุปนะครับทัศนะในคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับ คู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศยกให้ที่ราคาเสมอไหนเสมอกัน แต่วันนี้นะครับนิวคาสเซิลได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับ แต่ว่าต้องอย่าลืมว่า สถิติ head to head ที่เคยเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยข่มกว่านิวคาสเซิลนิดๆนะครับแต่เนื่องด้วยวันนี้นะครับต่างคนต่างต้องเล่นอย่างความด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ความมุ่งมั่นเต็มที่นะครับอาร์เซนอลอยากกลับไป ทวงบัลลังก์จากฝูงคืนจากแมนซิตี้นะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็ยังคงอยากที่จะอยู่อันดับสามต่อไปนะครับไม่อยากยกไม่อยากให้อันดับตกไปกว่านี้นะครับเพราะว่าจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแบบชัวร์ๆการันตีนะครับแต่นะครับวันนี้เนื่องด้วย ผมมองว่าฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นนิวคาสเซิลที่ทำได้ดีกว่านะครับกับทำได้ดีกว่าแล้วก็วันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับเสียงเชียร์ มีผลอย่างมากนะครับผมเชื่อว่า อาร์เซนอลเนี่ยอาจจะ อาจจะมาแบบกดดันตัวเองนะครับเกินไปทำให้อาจจะเล่นไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมนะครับชอบไปที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับผมเชื่อว่าด้วยราคานี้นะครับเต็มที่นิวคาสเซิลไม่น่านะครับถึงกับแพ้อาร์เซนอลคารังนะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะมาตั้งใจที่จะเอาสามคะแนนก็ตามนะครับแต่ยังไงเชื่อเชื่อซะว่านิวคาสเซิลจะไม่แพ้คารังนะครับวันนี้ให้พี่ๆอยู่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลไปได้เลยครับ เอาละครับพี่พี่ พี่พี่ท่านไหนนะครับสนใจจะเข้ากลุ่มฟุตบอลของน้องนะครับอยากรับทัศนะอยากได้ตัว วี ไอ พี รวมถึงโครงการสามโครงการสี่นะครับฟุตบอลสดนะครับในกลุ่มของเราก็ run กันอยู่ตลอดเวลานะครับมีพี่กูรูอีก สองสาม ท่านอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับอยากได้ทรรศนะอยากได้ตัว วี ไอ พี ก็อย่าลืม add มาเลยนะครับที่ at sign Mister เค เซเว่น มีตัว at sign ด้วยนะครับตามที่ผมขึ้นให้ตามหน้าจอเลยนะครับผมส่วนทรรศนะวันนี้นะครับ ผมจะไปโยนนะครับคู่เย็นนะครับเดี๋ยวผมจะโยนลงให้ไปในกลุ่มนะครับสามารถไปเลือกไปหาไปดูได้ในกลุ่มเลยนะครับยังไงซะนะครับพี่ๆใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไม่ได้กด subscribe นะครับกดกระดิ่งครับของช่องน้องใหม่เคกระดานบอลก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางเอาไว้ช่วยร่วมในการตัดสินใจยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้นะครับใครเชียร์ทีมไหนไปวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเคกระดานบอลสวัสดีครับ